สัมผัสเป็นรูปอะไรแล้วเห็นรูปอะไรแล้วก็ สัมผัสในความหมายของมันอีกทีหนึ่งนะ มันจะยกตัวอย่าง เรื่องตายนั่นแหละ ว่ามันจะเกิดวิญญาณได้สองครั้งสามครั้งอย่างไร ตาเห็นรูป สมมติว่าเห็นดอกกุหลาบ มันก็ วิญญาณก็รู้สึกแต่เพียงว่า สีอย่างนั้น คลื่นแสงที่ส่งมาจากดอกกุหลาบทำให้ตาเห็นเป็นสีอะไร กว้างยาวอย่างไรรูปร่างอย่างไร เพียงแต่ รู้สี หรือจะเรียกภาษาวิทยาศาสตร์ว่าคลื่นแสงคลื่นของแสง ในภาษาบาลีก็เรียกว่า คลื่นแสงเหมือนกันคำนี้แปลได้วันณนิพาวันณนิพา ซ่านออกแห่งสีวันณนิพา ตา จักษุวิญญาณนะ รู้ได้แต่เพียงว่าสีนั่นรูปร่างอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วยังไม่รู้ว่าอะไร ต้องสัมผัสด้วยมโนวิญญาณอีกทีหนึ่ง จึงจะรู้โอ้อย่างนี้เคยเห็นมาหลายหนแล้ว จำได้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ได้ยินได้ฟังมาหลายหนแล้วว่าเขาเรียกว่าดอกกุหลาบ ครั้งแรกตามันจะรู้แต่เพียงสี รูปพรรณสันฐานเท่านั้นไม่รู้ว่าอะไร นี่เป็นจักษุวิญญาณทำหน้าที่ไปทีหนึ่งก่อน ถ้าต่อมามโนวิญญาณจึงทำหน้าที่อีกทีหนึ่ง ทำให้รู้ ว่าเรียกว่าดอกกุหลาบหรือว่าแล้วแต่อะไร อย่างนี้อย่างนี้เคยจำได้ว่าเรียกว่าอะไรแล้วก็รู้ถึง คุณค่าความหมายหอมหวนยวนใจอะไรนี่ มันก็รู้ เป็นการรู้จักลึกเข้าไปถึงไอ้คุณค่าและความหมาย นี่มโนวิญญาณก็ทำหน้าที่อีกที ถ้าต่อไปถ้าเกิดเวทนายินดียินร้ายพอใจไม่พอใจมโนวิญญาณก็ทำความรู้สึกในเวทนานั่นอีกทีหนึ่ง นี่วิญญาณมโนวิญญาณนี่ทำหน้าที่สองหนสามหน วิญญาณนี่ทำหน้าที่หลายหนอย่างนี้ เอามันไปไหว้สุดท้ายเลยเป็นที่ห้าเลย นี่สภาวะธรรมที่แท้จริงเป็นอย่างนี้ เรียนจากหนังสือไม่รู้หรอก เรียนจากตัวจริง ทบทวนอีกทีนะ ตา กับ รูปข้างนอก ถึงกันข้าว ก็เกิดจักขุวิญญาณ รู้แจ้งทางตาก็เพียงแต่รู้แจ้งสีสันวรรณะขนาดท่านยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร ที่ต่อมามโนวิญญาณสัมผัส มโนวิญญาณรู้แจ้งในสิ่งที่เรียกว่าที่เป็นสีอย่างนั้นรูปร่างอย่างนั้นขนาดอย่างนั้น มีสัญญาเกิดขึ้นช่วย ก็รู้อย่างนี้เราเคยเห็นหลายหนแล้วเป็นอย่างนี้ทุกที เพราะก็รู้โอ้นี่มันเรียกกันว่าดอกกุหลาบนี่ แล้วยังรู้ลึกไปถึงความหมายว่ามันมีคุณค่าอย่างไร หอมหรือแพงหรือเป็นที่ต้องการหรือแล้วแต่ พอพูดว่าดอกกุหลาบ ในใจก็มันนึกหอมขึ้นมาได้ นี่เป็นพวกมโนวิญญาณ มโนวิญญาณมันทำหน้าที่ได้ อีกทีหนึ่งทำให้รู้ไปถึงว่าไอ้รูปนั่นคือรูปอะไรมีคุณค่าอย่างไร ถ้าเพียงจักขุวิญญาณรู้แต่เพียงว่าสีอะไรขนาดอย่างไรรูปร่างอย่างไร ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร มโนวิญญาณต้องช่วยทีหนึ่งจึงจะรู้โอ้อย่างนี้เราดอกกุหลาบอย่างนี้เราขี้หมาอย่างนี้แล้วแต่มันจะเป็นเรื่องอะไร แต่มันจะได้ สัมผัสกับอะไร นั่นคุณจำไม่แม่นอย่างไรเรียกว่าตาอย่างไรเรียกว่ารูปอย่างไรเรียกว่าวิญญาณ ในแต่ละวันละวันมันเกิดขึ้นกี่ครั้งกี่สิบครั้ง ทางตาเกิดอย่างนี้ทางหูก็เหมือนกันอีก เอาพูดกันทางหูบ้างหูมีประสาทหู หรือเสียง คือคลื่นเสียง ที่วิ่งเข้ามาหาหู เมื่อหู กับสิ่งที่เรียกว่าคลื่นเสียงวิ่งเข้ามากระทบหู มันก็รู้จักแต่ว่าคลื่นเสียงขนาดนั้นเท่านั้นแหละกระทบหูยังไม่รู้ว่าเสียงอะไร เนี่ย โสตวิญญาณทำได้เพียงเท่านี้ ต่อเมื่อมโนวิญญาณเข้ามากระทำหน้าที่ซ้ำลงไปอีก จึงคอยรู้โอ้เสียงขนาดนี้เราเคยได้ยินเคยได้ กี่ครั้งกี่ครั้งมาแล้วเรารู้จักสมมติกันว่าเสียงอะไร เช่นเสียงฟ้าผ่าหรือว่าเสียงนกร้องหรือว่าเสียงคลื่น เสียงลมเสียงอะไรก็ตาม มันต้องสัมผัสสองทีสัมผัสด้วยจักขุวิญญาณ สัมผัสด้วยไอ้วิญญาณชื่อนั้นนั่นอีกทีและสัมผัสด้วยมโนวิญญาณอีกที ทีนี้มาถึงจมูกบ้าง มันก็มีประสาทที่จมูกแล้วกลิ่นมันลอยมากระทบประสาท ที่จมูกมันก็รู้เพียงว่า มีความเข้มข้นของกลิ่นนะ อย่างไรเท่านั้นนะ รู้ขนาดเข้มข้นของกลิ่นอย่างไรเท่านั้นนะ ยังไม่รู้ว่ากลิ่นอะไร กลิ่นเนี่ยมันไม่มีอะไรอ่ะมันมีเพียงไอระเหยน้ำมันระเหย ถ้ามันจะมีกลิ่นมากระทบจมูกได้สิ่งนั้นต้องมีน้ำมันระเหย ภาษา วิทยาศาสตร์ที่ใช้กันอยู่เรียกว่า volatile volatile oil เป็น volatile กลิ่นระเหยน้ำมันระเหย volatile มันมากระทบที่ประสาทจมูก ถ้ามากระทบมากในขนาดกว้างมันก็เป็นรู้สึกอย่าง ไม่มากรู้สึกอย่างน้อยที่สุดรู้สึกอย่าง ฉะนั้นประสาทจมูกมันรับเอาไว้ในปริมาณที่ไม่เท่ากัน มันจึงรู้สึกต่างต่างกัน นี่เป็นความหลอกลวงอย่างยิ่งรู้กันไว้เถอะว่าเป็นเพียงเข้มข้นหรือเจือจางเท่านั้น ของกลิ่นนั้น กลิ่นเหม็น ฉุนกึกเนี่ยเพราะมันมามากโอเลตายมามาก ฉุน แต่ถ้ามาทำมันจางออกจางออก มันก็เป็นเปลี่ยนเป็นกลิ่นที่ไม่ใช่ฉุนไม่ใช่เหม็นแล้ว เกือบหอม ถ้ามันจางลงไปอีกทางนึงก็ถึงขนาดที่เรียกว่าหอม จางต่อไปอีกก็เรียกว่าหอมน้อยหรือไม่หอมไปเลย ไอ้น้ำหอมที่เรามา ใส่เข้าจมูกโดยตรงมันฉุนจนไม่หอม ตอนมันจางพอสมควรจึงจะหอม ใบไม้อย่างใบ ไอ้ใบที่เขารำคาญกันนักที่ทำให้ ไรนารกเรียกว่าอะไร เอามาขยี้ดมแล้วมันเหม็นแต่ถ้าว่าห่างๆไกลหน่อยก็หอม ที่อุจจาระ เต็มที่ดมเต็มที่จะรู้สึกเหม็น ถ้ามันจางจางไปมากๆก็มันหายเหม็นมีลักษณะเป็นหอม กลิ่นศพที่เหม็นจุก ถ้ามันจาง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 ไปจนถึงระดับหนึ่งจะรู้สึกหอม กลิ่นกะปิ เอามาดมเต็มที่เหม็น แต่ให้มันจางจางจางไปในระดับหนึ่งมันจะมีความรู้สึกที่เรียกกันว่าหอมหรือน่ากิน เรื่องหอมเรื่องเหม็นนี่มันหลอกนะ คือความมากหรือน้อยความเข้มข้นหรือเจือจางของไอ้ น้ำมันโวเลไทล์ที่มากระทบที่จมูก นี่ว่าเราถูกหลอกตลอดเวลา ถูกหลอกให้เป็นหอมบางถูกหลอกให้เป็นเหม็น ที่จริงขนาดต่างๆกันของไอระเหยที่มากระทบที่จมูก